อ้าวเฮ้ย
แสงคำเมือง
โอ้โห เฮ้ยไอ้ไผ่มันรับผ่าไม่ได้ครับ
ไอ้แสงโอ้โห ไป ไปกูกระโดดไหว ไป อะไรอะไร
คุยกูดิ
ไอ้กล้วย
อะไร
ค่อยเคลียร์กัน
ไม่เคลียร์ตอนนี้เลย
อะไรอ่ะ
เลิกขึ้นหน้าแล้วเลิกขึ้นหน้าแล้วเมื่อกี้มึงทำอะไรเมื่อกี้มึงทำอะไรนะเมื่อกี้มึงทำอะไร
ทำไม กูต่อยหน้ามึงทำไม
เมื่อกี้มึงต่อยหน้ากูเคลียร์กันตรงนี้เลย
เคลียร์อะไรอ่ะ
ที่มึงต่อยหน้ากูเมื่อกี้เนี่ย
ทำไม
อย่าโกรธกูนะ
จะไป ช่วยไปด้วย มาช่วยเราแล้วค่ะขอบใจมาก
เฮ้ยใครวะไปไหว้มันอ่ะ
มาด้วยกันหรือเปล่า พี่ชายแสงของเมืองมาก่อเรื่องเลวร้าย
เดี๋ยวได้เข้าอีกรอบหนึ่ง
ยกทัพมาตี ลานาไทย
เข้าอีก
มึงมีนิสัยล้างผ่าน
จ้ะ ไอ้จ้าจู
ไม่คิดเลยว่าเพื่อนโหดจะมาเป็น อย่างเช่นคนพาล
ทีแรกเป็นแค่เข่าแล้วที่เป็นทั้งขา
เฮ้ยมึงว่าใคร
เฮ้ย โอ้โห มันว่ากู โหดประเภทไหนเนี่ย
ลุกแล้ว
ไอ้เต่าตัวเตี้ยตีนต่
โอ้ยสารเลวมึงฆ่าเพื่อนขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงขนาดนี้ใช่ไหม
เฮ้ยว่าทำไมล่ะขอบคุณครับ คนอะไรไม่รู้คนพร้อมปากหวาน
เฮ้ย
ำการศึกษา
ด้วย
มึงแอคทำไมอ่ะ
เอ้า มาชมกู
มันชมมึงอะไร
บอกเต่าตัวเตี้ยตีต่ำมันเปรียบเทียบกูสูงโปร่งขนาดนี้กูมากูดีเนี่ยกูผอมเพรียวขนาดเนี้ย
โอ้ยโง่ สมนั่นแหละสมนั่นแหละที่เขาว่ามึงอ่ะเขาเปรียบเทียบเฉยๆว่ามึงน่ะเป็นคนโง่ไม่มีการศึกษาไร้หัวนอนปลายเท้า
ทำไมอ่ะ ว่ากูว่าเหรอโอ้โหไอ้แสน เอ๊ะเอ๊ะ
ไป ไป ไป
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนฟังเพื่อนเพื่อนเชื่อมั้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไขลาย
โอ้โหมายังไงเนี่ยขอโทษนะพ่อ โอ้โหมันจะฆ่ากันตายหายแล้วมึงขี้กากขี้คือขี้กากขี้คือ
เออไอ้
พวกฟันคอขาดดอก
คนด่าไม่เป็น
เล่นลิเกนะไม่รู้หรอกจังหวะไหนเร็วจังหวะไหนช้าไม่เอาอะ
เขาต้องขวัญพรุ่งนี้
ดูดิลิเกเนี่ยเขาเล่นกันฟันฆ่ากันนี่ก็ล็อกหัวมายองมายาน
นาน
ไม่ได้
นานนานๆไม่เป็น
ด่างี้ได้ไงอ่ะเราต้องด่าเจ็บๆอะไรอ่ะ
ก็เห็นกระทืบเท้าแล้วอ่ะ
ลุงลังไม่น่า พระองค์ต้องด่าเจ็บๆด่าแรงๆด่าอย่างนี้มันจะดูหน้ายิ้มแป้นเลยโถดิ
จะไปด่าได้ไงเล่า
แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ปวดมัน
เออโอ้ของเพิ่งโดนมาเขาด่าไม่ได้
นานๆเลยวะ คนเรื่องคนอื่นมันจะได้เป็นมั่งเป็นมั่ง
ก็
เด็กๆรุ่นหลังกำลัง
ไม่ใช่เรื่องของเจ้า
เฮ้ย
กลับไปซะอย่ามายุ่ง
ว่ากูโง่เหรอ
เจ้าไพสู้เขา
ไอ้พาย
สู้เขา
จะหนีไปไหน
เฮ้ยตามไปดูมัน
ไปแล้ว
อ้าว เฮ้
ชมการแสดง